ครับสวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ ครับวันนี้ก็ ขอต้อนรับสมาชิกใหม่ นี่นะ ในคันนี้เลย ก็เครื่องก็สั่งมาจากธนกิจนะ โครงก็มาซื้อแถวบ้าน โครงก็เป็นกระทิงแดง ก็วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ด้วยฤกษ์งามยามดี ก็ทำการ ไหว้แม่ยานางเลยนะ ก็เดี๋ยวโครงคันนี้ก็เป็นเครื่อง120นะที่ขึ้น เป็นยันมาคันโน้นนะ ก็แมกนัมก็เอามาขึ้นโครงเก่าแล้วนะขึ้นโครงเดิม อันนี้ก็เป็น110โครงก็เป็น โครงก็ทิ้งหมดทุกตัวเลยนะ จะมีซูเปอร์ KS 3 ตัว แล้วก็ เป็น KS 72อีก3ก็เป็น ZT เจ้า3นะ อันนี้ใส่ อันเก่าไปก่อนนะดอกยางเดี๋ยว ค่อยเปลี่ยน ก็เพิ่งมาลงนะเพิ่งมาลงสักพักนี่ โค้งกับเครื่อง ก็เดี๋ยวจะวิ่งไปเอาลูกเตะมาติดนะ ตอนนี้ยังเป็นลูกเตะเดียวอยู่ ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ